ยาก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ อยู่ผมยาม Securitus ครับ วันนี้อยู่กันในคลิปสั้นของเกม WARNO นะ โดยผมจะมาพูดถึงในส่วนของการตั้งค่าในด้านของ Rule of Engagement นะ ซึ่งมันคือระบบที่ออกแบบมาเพื่อลดการไมโครของเรานะ โดยทั้งหมดจะมีแปดตัวตามนี้เลยฮะ เริ่มจากตัวแรกคือ Rule of Engagement Advanced Advanced ก็คือการสั่งคำสั่งคลิกขวานะว่าเราจะให้ unit ของเราเนี่ยเป็นยังไง มีทั้งหมด สอง ตัวเลือก ตัวแรกจะเป็นการเดินธรรมดาฮะ ส่วนส่วน Hunt เนี่ยจะเป็นการเดิน แล้วก็ถ้าเจอศัตรูในระหว่างทางเนี่ย unit ของเราจะหยุดแล้วก็ยิง คล้ายๆกับ Attack Move ต่อไป Motorized Pathfind นะโดยตัว Motorized Pathfind ก็คือคำสั่งเวลาเราสั่งให้พวกรถถังเราเดินเนี่ย เราจะเป็นยังไง จะมี สอง ตัวเลือกครับ คือ Fast กับ Short ในส่วนของ Short เนี่ยจะเป็นการให้รถถังของเราเนี่ยขับลัดป่าไปเลย คือสมมติคลิกขวาไปไหนมันก็เดินตรงไปเลยนะ ส่วน Fast Fast ก็คือรถถังของเราเนี่ยจะพยายามหาถนน แล้วก็ขับไปจนถึงจุดที่เขาคำนวณแล้วว่ามันจะใกล้สุดที่จะลงจากถนนแล้วไปถึง ถึงจะเริ่มลงจากถนนกัน ต่อมาจะเป็น on foot pathfind นะ อันนี้เป็นส่วนของทหารราบ ว่าจะให้ทหารราบของเราเนี่ยเดินเป็นยังไงนะโดยจะมี สอง ตัวเลือกคือ short กับ cover short ก็คือการเดินเดินลัดป่าไปเลยเดินตรงๆเข้าไปเลยฮะไม่สน cover ไม่สนอะไร ส่วนคำสั่ง cover คือจะพยายามหาจุดที่เป็น cover แล้วก็เดินเข้าไป ซึ่งตรงนี้ถ้าสมมติเป็นป่าที่ห่างกันเล็กน้อย แต่ว่าด้านขวามีป่าที่เป็นจุดเชื่อมกันเนี่ย ตัว Pathfind ของเราเนี่ย มันจะให้ทหารของเราเนี่ยเดินอ้อมป่าไปเพื่อความปลอดภัย อ่า ต่อไปเป็นอ่า idle นะ หรือว่าการอยู่นิ่งเนี่ย unit ของเราจะทำอะไร มีทั้งหมด สาม ตัวเลือกครับ คือ nothing เราจะไม่ทำอะไรเลย unit เราจะจอดอยู่อยู่นิ่งยืนอยู่นิ่งอย่างนั้น ส่วน auto cover unit ของเราเนี่ยจะพยายามหา cover ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด แล้วก็เข้าไปหลบ ซึ่งถ้ารอบตัวเนี่ยไม่มี cover ก็จะเข้าสู่โหมด nothing อ่า แล้วสุดท้ายคือ hold โดยตรงนี้ unit ของเราเนี่ยมันจะเกิดอ่าพอยืนอยู่นิ่งปุ๊บ มันจะเกิดวงกลมขนาดใหญ่ขึ้นมาครับ เป็นการคำนวณว่าเราควรจะไปอยู่ตรงไหนดี อ่า ซึ่งมันก็คือแบบ auto cover แต่ใหญ่กว่านั่นแหละ แล้วก็จะคำนวณว่าอ่าตรงนี้อยู่ตรงนี้ดีกว่านะ แล้วเขาแล้วเขาก็จะขยับไป อ่า ต่อไป out of range reaction ตรงนี้คือตัวเลือกเวลา unit ของเราเนี่ยโดนยิงนอกระยะตัวเอง อ่า จะทำยังไง ตัวแรกคือ passive ก็ไม่ทำอะไรเลยครับ จอดนิ่งๆให้เขายิง แต่ว่าหันหน้ารับนะ ต่อไป defensive unit ของเราเนี่ยจะพยายามถอยหลังฮะ ถ้ามีควันก็ปล่อยควัน aggressive อ่า จะเป็นการคำนวณว่าเราสู้เขาได้หรือเปล่า ถ้าเราสู้เขาได้ อ่า unit ของเราเนี่ยจะขับเข้าไปยิงเลย แต่ถ้าสู้ไม่ไหวจะเป็นการเข้าสู่โหมด defensive ครับ คือปล่อยควันแล้วถอย อ่า ตัวต่อไปนะ unarmed vehicle อาจจะเป็นการตัดสินใจว่า unit ของเราเนี่ยจะทำอะไรกับรถที่ไม่ติดอาวุธ อ่า hold fire ก็คือไม่ยิง fire at will ก็ยิงหมดเลย โดยส่วนตัวนี้จะมีผลกับพวกอ่ารถรถขนคน แล้วก็พวกรถเติม supply นะ ต่อไป Ground Missile เป็นตัวเลือกที่จะให้ unit ที่ใช้อาวุธประจำพวก เอ ที จี เอ็ม กับ SAM จะยิงพาหนะลำเลียงพลไหม ซึ่งยานพาหนะลำเลียงพลเนี่ยรวมถึงพวกเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงพลด้วย โดยจะมีทั้งหมด สาม ตัวเลือกคือ no transport จะไม่ยิง transport จะไม่ยิงพวกรถลำเลียงพลเลย ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีคนก็ตาม อันที่ สอง คือ non empty transport จะยิงเฉพาะพวกรถลำเลียงพลที่มีทหารราบที่มีพวกคนอยู่ข้างในเท่านั้น และสุดท้ายคือ all unit ก็ยิงหมดเลย ตัวต่อไป auto resell เป็นตัวเลือกที่จะทำให้ขายยานพาหนะลำเลียงพลที่ไม่ติดอาวุธอัตโนมัติเมื่อปล่อยคนลงแล้ว ก็สองตัวเลือกครับ ไม่กับใช่อ่าถ้าไม่ก็คือลงแล้วรถก็จอดอยู่อย่างนั้น เราต้องสั่งให้มันไปให้มันขายเอง อ่าส่วน yes ก็คือพอลงปุ๊บมันก็ขับกลับบ้านเลย อ่าโอเคครับก็แปดตัวเลือกนี้ อ่าแล้วก็แถมไปตัวเลือกหนึ่งก็คือ automatic winchester นะก็คือคำสั่งคำสั่งล่าถอยทันทีสำหรับเครื่องบิน เมื่อเครื่องบินมาทิ้ง payload แล้วสำหรับพวกเครื่องบินทิ้ง เอช อี หรือว่า cluster bomb เมื่อทิ้งเสร็จแล้วถ้าเราปรับเป็นอ่า automatic winchester เอาไว้เนี่ยเครื่องบินจะทำการหาจุดที่ใกล้สุดแล้วก็ตีวงเพื่อกลับทันที แต่ถ้าตอบ no ก็คือเรายังสามารถคุมเครื่องบินลำนั้นได้อยู่ให้มายิง support อะไรได้ได้ แต่ยิ่งเครื่องบินเราอยู่นานเนี่ยก็เท่ากับว่ายิ่งเสี่ยงที่จะตาย อันนี้ก็คือดาบสองคมนะ บางทีเราจะเลี้ยวเราจะต้องตีวงออกขวาแต่พอออกซ้ายให้เนี่ยถ้าเป็น auto อ่า ก็ฝากตรงนี้ไว้ตรงนึงฮะ ก็คร่าวๆก็หมดแล้วส่วนเรื่อง interface กับเรื่อง interface เนี่ยเดี๋ยววันหลังค่อยทำเพราะว่ามันมีเยอะแล้วก็บางอย่างเนี่ยมันยังไม่มีผลในเกมเหมือนกับใส่เอาไว้เฉยๆนะ โอเคก็เจอกันคลิปหน้านะแล้วก็ก่อยเด้อ bye.